รู้สึกปวดท้องไปตรวจดูปรากฏว่าเป็นมะเร็งที่กระเพาะก็รู้สึกตกใจว่ามะเร็งเป็นโรคที่รักษายากที่เป็นมะเร็งได้ยังไงสุขภาพเราก็ระวังอยู่ หมอเสนอว่าให้ไปฉายแสงหรือว่าไปทำคีโมเราจะไม่เอาเพราะรู้ว่าทำโอกาสรอดมันยากเราเลยใช้วิธีแบบวีแกนหมอบอกว่าให้กินผักไม่ให้กินเนื้อของหวานต่างๆที่ให้งดกินแบบมังสวิรัติซึ่งเราไม่ถนัดมันก็ลำบากมากเลยแต่ไม่เคยนะแอบขโมยกินไม่เลยนะแล้วก็ใจแข็ง ทุกๆเดือนหรือ3เดือนต้องไปตรวจดูอาการเจาะเลือดแล้วก็จะให้วิตามินเอาเลือดมาฟอกทุกนี้เราเข้าที่คลินิกรักษาปรากฏว่าหมอรู้สึกวันนั้นจะไม่มาพอดีมีหมอทีมเดียวกันก็เลยชวนให้ลองฝังเข็มดูเขาบอกลองดูสิหายแน่น่ะ เราก็ใจอ่อนยอมตามที่เขาคะยั้นคะยอเราปรากฏว่าพอฝังเสร็จไปปั๊บเดินยังไม่พ้นจากหน้าประตูหนาวสั่นไข้ขึ้นสั่นตลอดเวลาเลยได้พาไปที่โรงพยาบาลหมอก็บอกติดเชื้อเข้าไปห้อง ICU
ในช่วงที่เข้า ICU อาการก็เหมือนกับจะแย่ลงแย่ลงแย่ลงค่าต่างๆค่าความดันค่าออกซิเจนต่างๆมันก็ค่อยๆเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆแม้แต่คุณหมอพยายามจะให้ยาต่างๆเพื่อเร่งเพื่อช่วยให้ดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นเรากับคุณแม่เฝ้าอยู่ตลอดจนกระทั่งระหว่างที่ลงไปทานข้าวพี่น้องก็โทรมาตามบอกพ่อค่าไม่ดีแล้วเนี่ยค่ามันตกลงไปเลยก็เลยรีบกลับขึ้นมาในห้องกลับขึ้นมาดูคุณพ่อรีบให้ทุกคนออกจากห้องไปให้หมด แล้วก็ให้สติคุณพ่อบอกคุณพ่อคะให้คุณพ่อคิดถึงช่วงที่คุณพ่อบวชนะนัทก็ยังเอาหมวกที่เป็นหมวกสีส้มที่ท่านสวมเวลาเป็นพระวางไว้ข้างๆท่านก็เชื่อเราท่านทำใจหยุดนิ่งหลับตาเพียงไม่ถึง5นาทีเครื่องต่างๆที่วัดอยู่ตามร่างกายร้องขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ตกใจมากรีบวิ่งออกจากห้อง ICU รีบกลับไปหาอาจารย์หมออาจารย์คะช่วยพ่อหนูด้วยค่ะค่าเครื่องมันร้องอะค่ะอาจารย์หมอกำลังนั่งเซ็นเอกสารอยู่เพียงแต่แค่หันมามองแล้วพูดเลยว่าก็ดีแล้วนี่ เราได้สติรีบวิ่งกลับเข้าไปที่ห้องแล้วบอกพ่อคะพ่อคะถูกทางแล้วให้คุณพ่อรีบหลับตาทำสมาธิยาวๆไปเลยคิดถึงบุญบวชภาพบุญบวชเพราะเราเชื่อมั่นในบุญบวช
พอได้สติปั๊บเราก็จะนึกถึงบุญเราเคยได้บวชเป็นพระมานะที่หลวงพ่อเคยสอนเอาไว้บุญเนี่ยจะช่วยเราได้ตลอดปรากฏว่าก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นสุดท้ายเนี่ยหมอก็บอกพ้นอันตรายแล้วก็เลยย้ายออกมาจากห้อง ICU ก็มาอยู่ที่ห้องพักฟื้น
คุณหมอก็พยายามมาส่งกำลังใจคุณหมอท่านแปลกประหลาดใจก็ยังพูดเลยว่าที่ผ่านมาได้มันเป็นเพราะอานุภาพบุญคือยาเนี่ยรักษาเหมือนกันทุกๆคนแต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันทุกคน
พอหมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งตลอดระยะเวลาเราก็ได้ทำบุญถวายภัตตาหารปล่อยสัตว์ให้อาหารปลานึกถึงบุญที่เราได้บวชเป็นกำลังใจให้เรามีกำลังใจเข้มแข็งเราได้รับคำสอนจากหลวงพ่อว่าเกิดมาแล้วมันก็แก่เจ็บแล้วก็ต้องตายไม่เกิดความกังวลทำใจใสๆเราก็ได้ไปสั่งสมบุญเอาไว้เพื่อเป็นเสบียงที่เราจะได้ติดตัวไปตลอด เรามีความศรัทธาเลื่อมใสในการบวชตลอดช่วงระยะเวลา5ครั้งที่เราบวชมาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติตัวชีวิตหลังจากที่เราออกไปแล้วทุกอย่างเราก็ทำตามคำสอนของหลวงพ่อเพราะรู้ว่าบุญคอยคุ้มครองคุ้มกันให้เราปลอดภัยราบรื่นไปไหนก็ไม่มีอุปสรรคธุรกิจการงานก็เจริญประสบแต่ความสำเร็จตลอดเวลา พวกโกดังนี่เราไม่เคยทำมาเลยนะแต่อาศัยว่าบุญที่เราได้บวชเนี่ยมันหนุนให้เราสามารถสร้างโกดังเป็นอยู่ใน1 กิโลเต็มๆต่อมาก็ได้ทำหมู่บ้านจัดสรรซึ่งไม่เคยทำมาเลยเหมือนกันอาศัยว่าบุญคอยกำกับและอยู่เบื้องหลังสามารถสร้างหมู่บ้านได้สำเร็จจบโครงการเลยก็คิดว่าความสำเร็จอันนี้เกิดจากบุญทุกๆบุญที่เราได้บวชบุญเท่านั้นแหละที่จะให้เราได้เกิดความสำเร็จ